มาอีกแล้วนะฮะก็เป็นภาพที่สะเทือนใจสำหรับใครที่ติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า อยู่ มีพยาบาลสาวคนหนึ่งครับเคลื่อนย้ายผู้ป่วย และปรากฏว่า พูดออกมาคำหนึ่งว่าพี่หนู พี่หนูบ่ไหวแล้ว แล้วเธอก็ล้มลงไป
ก็ต้องให้กำลังใจคุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆคนนะคะ ทุกท่านทำงานหนักมากจริงๆ
การติดเชื้อประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย รายต่อวันเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดการใช้เตียงต่อวันคือประมาณสัก ห้าสิบสอง เตียงต่อวันเนี่ยนะครับ ของทั้งประเทศนะครับ ตอนนี้มีเตียงทั้งหมดเนี่ยนะครับ คงเหลือประมาณพันเตียงเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นจะรองรับได้อีกประมาณ
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้
สิบเก้าวันก็ยัง
แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะร้า ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา มือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา